สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นพลังแห่งความสุข สุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายของเรานะคะ เกี่ยวข้องแล้วก็เกี่ยวเนื่องกันด้วยนะ แล้วก็วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมแล้ว เห็นไหมคะ สิ้นเดือนแล้วไวมากเลยนะคะ จะเข้าเดือนเก้าแล้วกันยายนก็พรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดู topic ดีๆกันดีกว่าว่าจะเกิดเรื่องดีๆอะไรกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เดือนกันยานี้แหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเป็นยังไง ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัว แอดไลน์ด้านล่างนี้ ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ เลือกรูปแบบที่ต้องการ ปรึกษาปัญหาหัวใจได้ทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วก็ถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ส่วนสมัครสมาชิกก็คลิกลิงก์ด้านล่างเช่นกันค่ะ เวลาไลฟ์สดจะได้มาจับพลังงานนะคะ แล้วก็ถามกลับได้ด้วยหนึ่งคำถามนะ topic ของเราเช้าวันนี้นะคะ เรามาเช็คพลังงานในทุกๆวันนะคะ เช้าๆแบบนี้พลังแห่งความสุขว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะนะคะ จะเกิดเรื่องดีๆอะไรกับคุณในเร็วในเร็วๆวันนี้ค่ะ กับทุกๆคนเลยนะคะ ที่รับฟังคลิปวิดีโอนี้จะเกิดเรื่องดีๆอะไรขึ้นในเร็วๆนี้คะ The Hierophant ว้าว ใบแรกก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ขออีกซิหนึ่งใบ เหมือนจะเกิดเรื่องราว โอ้โห สามใบออกมานะคะ การ commitment การจริงจังในความสัมพันธ์ การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีชื่อเสียง มีการงานกิจการนะคะ รุ่งเรืองนะคะ คือเหมือนกับว่าได้สิ่งที่ตัวเองต้องการที่ฝันไว้ เริ่มทำ เริ่มปรับ เริ่มเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะ คุณจะได้สิ่งนั้นอย่างแน่นอน แต่ถ้ารู้สึกว่า ไม่ปรับไม่เปลี่ยนไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้นะคะ จะได้บางท่านรู้สึกว่าได้ได้งานใหม่ที่ดีกว่า ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านะคะ ได้พบเจอคู่ที่ดีกว่า ได้เจอคนที่จริงจังเข้ามาในความสัมพันธ์ ได้แบบ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ โปรโมทตำแหน่งของตัวเอง ได้ตำแหน่งที่มั่นคง แล้วก็อาจได้เงินก็จะตามมานั่นเองนะคะ นี่คือ The Hierophant นะคะ แล้วก็ The Star แล้วก็สี่ไม้เท้า เป็นไพ่ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เฉิดฉายในชีวิตของตัวเอง โดยที่พลังแห่งความสุขตัวเรานี่แหละกำลังดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตาม ช่วงจังหวะของชีวิตเรานะคะ บางท่านถึงเวลาแล้วได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ ในช่วงเดือนที่จะโปรโมทตำแหน่งของตัวเองนะคะ ปรับเงินเดือน ปรับตำแหน่งช่วงปลายปีนี้เนาะนะคะ ได้เริ่มบางท่านได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ วางแผนคิดอะไรใหม่ๆ งานใหม่ๆ ห้าไม้เท้านะคะ ลดปัญหาเรื่องของการขัดแย้งลงนะคะ ปัญหาการขัดแย้ง การพูดคุย การถกเถียงอะไรต่างๆนะคะ Queen of Wands นะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณเป็นราชินีไม้เท้า นะคุณผู้ชายก็ต้องสลับเป็นราชาไม้เท้าเนาะ เป็นคนธาตุไฟ คุณมีความเป็นผู้นำ มีความใจร้อน เป็นคนที่ทำงานเก่ง บุคลิกภาพดี สวย มีเสน่ห์ หล่อ มีเสน่ห์นะคะ ทุกคนมีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วก็ทำงานเก่งด้วย ทำงานเก่ง คิดอะไรที่แตกต่าง มีมุมมองที่แตกต่างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวตนของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง นะคะ ด้วยความที่เป็นผู้นำ ด้วยความเก่ง ด้วยความสามารถ คุณจะได้งานได้เงินมาในลักษณะของคนที่ ในลักษณะของตัวเองที่พึ่งพาตัวเองนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งลำแข้งด้วยของตัวเอง สร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้อง ต้องระวังเลยคือการเถียง เอ่อ คือ ประเด็นเหมือนกับว่าการถกเถียงหรือว่ามีปัญหาอะไรแบบนี้ความใจร้อนนะคะ โดยบางทีตัวตนของคุณเองอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วมีความใจร้อนเอาเหตุผลของตัวเองเป็นหลัก ก็เลยอาจจะไม่ได้รับฟังเหตุผลของคนอื่นนะคะ ประมาณนี้หรือต้อง ต้อง นิ่งแล้วก็มีสมาธิให้มาก มีเหตุและผลให้มากๆนะคะ คิดก่อนก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าจะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีก The Lovers ค่ะ ความรักก็มานะคะ นี่คือเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆวันนี้เลยนะคะ ความรักก็มา อาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นคู่รักความรักที่เข้ามาเป็นโชคชะตาเป็นบุพเพสันนิวาสหาคุณตกหลุมรักชื่นชอบกันและกันนะคะ เข้ามาอาจจะเข้ามาหนึ่งคนหรือสองคนหรือสามคนด้วยซ้ำนะคะ ให้คุณก็ได้เลือกให้คุณได้คุย ให้คุณได้ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเลือกแล้วก็ตัดสินใจให้ดีๆนะคะ ความรักกำลังจะเข้ามาแล้วในชีวิต เมื่อเราเราพร้อมไหมนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้เขาหรือเปล่า พร้อมที่จะเปิดใจให้เขาไหม เพราะคู่รักจริงๆของเราเขาจะแตกต่างจากคนอื่น แตกต่างจากคนที่เราเคยประสบมานะคะ มีประสบการณ์มาหรือว่าเคยรู้จักมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมีความเป็นคนที่มุมมองของความรักอะค่ะ ให้ ให้เปลี่ยนไป เช่น อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองความรักเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบว่าเด็กๆ หรือเหมือนกับเพื่อนที่แบบคอยกระหนุ่งกระหนิงกันตลอดแบบนี้ เราจะรู้สึกว่ารับกับความสัมพันธ์กับความรักแล้วก็คนที่เข้ามาหาเราได้ดี เพราะเราจะนิ่งมากขึ้น เราจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เราจะจัดการ เราจะควบคุมอะไรได้ ได้อยู่นะคะ เราจะใช้ความนิ่งของเรา ใช้ความเงียบสงบของเราดูเขานะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเข้าหาเขามากเกินไป รู้สึกใจวาวุ่นมากเกินไป เรามองอะไรของเขาไม่เห็นแน่นอนนะคะ มองตัวตนของเขาไม่เห็นแน่นอนว่าเขาจะทำอะไร เขามี เขาเป็นยังไง เขามายังไงนะคะ เพราะฉะนั้นความรักก็จะเข้ามานะคะ คือบางท่านได้ขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ บางท่านได้พบเจอคนใหม่ บางท่านได้เริ่มต้นหรือว่าได้คอมมิตเมนต์ที่จริงจังกันเกิดขึ้น ได้ตกลงในความสัมพันธ์ เกิดขึ้นว่าจะเป็นยังไงในความสัมพันธ์ ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูอีกค่ะ Devil นะคะ เขาคนนี้จะเข้ามาหาคุณแบบเสน่หามากๆเลยนะคะ เสน่หาคลั่งไคล้หลงไหลคุณสุดๆ เพราะฉะนั้นดูด้วย เพราะบางทีบางครั้งมันมีอุปสรรคในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ หรือทำให้ ทำให้ความสัมพันธ์มันรู้สึกว่า มันมีบางอย่างที่แบบ ที่รอคอยแบบร้อนรุ่มแล้วก็ร้อนใจ อาจจะด้วยความห่างไกลนะคะ อาจจะด้วยความห่างไกล อาจจะด้วยอุปสรรคในเรื่องของระยะทางนะคะ บางท่านได้ ได้ long distance นะคะ ในความสัมพันธ์ ได้คนทางไกลนะคะ ได้คนที่แตกต่างเรื่องของอายุด้วย ทางไกลด้วย ต่างชาติด้วย ทำให้รู้สึก รู้สึกว่าการรอคอยมัน มันร้อนรุ่ม มันทรมาน มันมีพลังแห่ง เอ่อ ความเสน่หาเร่าร้อนจัด เต็มอยู่ในร่างกายพิกัดนะคะที่จะพบเจอ เพราะนั้นคุณจะพบเจอใครที่เขามาหลงเสน่ห์คุณมากๆ และคุณก็จะหลงเสน่ห์เขาเช่นกันนะคะ คือตกหลุมรักชอบกันและกัน แต่ว่าก็จะต้องมีเหตุและผลอย่างที่บอกนะคะ ต้องระวังให้นิ่งแล้วก็ควบคุม การสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ คนคนนี้จริงจังนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆ แล้วก็รอคอยมาพบเจอคุณด้วยนะคะ เป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้แล้วก็ไม่ถอยอะไรง่ายๆนะคะ ไม่กลัวสิ่งใดด้วยนะคะ เขาอาจจะมีเรื่องราวของความเจ็บปวดเสียใจนะคะ ในอดีตมาก่อนมากๆนะคะ เป็นคนอาจจะชอบเดินทางต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลบ่อยๆนะคะ คนคนนี้ หรือเป็นคนที่สันโดษโสดมานานสักพักหนึ่งแล้วเป็นปีแล้วนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา เป็นคนที่มีเสน่ห์ popular อาจจะเป็นระดับผู้นำ คุณวุฒิวัยวุฒิอาจจะสูงกว่าคุณก็ได้นะคะ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นธาตุไฟมีความเป็นผู้นำอยู่แล้ว เจ็ดดาบนะคะ วางแผนและ plan อะไรให้ดีๆนะคะ เจ็ดดาบออกมาบอก อืม ห้าถ้วย บางท่านได้ พบเจอกับพลังงานเก่าที่เข้ามานะคะ เหมือนพลังงานเก่าๆเข้ามารอที่จะเข้ามาคุยกับคุณค่ะ เขาอยากคุย เขาอยากเจอ เขาอยากส่งข้อความหา และเขาก็รอคอยเช่นกัน เขารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว แล้วเขาก็อยากมาเปิดใจกับคุณ เปิดใจพูดคุยในความสัมพันธ์ ตกลงในความสัมพันธ์ค่ะ ว่าจะเอายังไง ว่าเราจะไปต่อกันได้หรือเปล่านะคะ ถ้าไปต่อไม่ได้เขาเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ ห้าเหรียญนะคะ ทำบุญค่ะ ทำบุญแล้วก็ทำทานนะคะ ให้กับ สิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา เรา เราให้แล้วเรามีความสุขนะคะ เพราะว่าการทำบุญมันเราต้องทำด้วยใจแล้วก็ความรู้สึกของเราเนาะนะคะ ทำบุญทำทานเพื่อส่งเสริม เราให้ มีบุญบารมีนะคะ ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างหนุนนำเราไปในทิศทางที่ดีนะคะ Temperance การปรับความเข้าใจนะคะ การปรับการเปลี่ยนการเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ปรับ balance ชีวิตของเรา เรานี่แหละ ความคิด ต่างๆ อารมณ์ต่างๆ มากมายที่จะเกิดขึ้นนะคะ อัศวินเหรียญทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นไปตาม จังหวะชีวิตช้าๆ นิ่งๆ ค่อยเป็นค่อยไป มันดีแล้วมันก็มั่นคงด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าลดอารมณ์ของน้ำกับไฟลง บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าร้อนแรงไปเลยนะคะ แบบเจออะไรลบๆกระทบจิตใจ อุ๊ย ลุยไปเลยดีไหมนะคะ บางทีเราก็นิ่งไป แต่เรารู้สึกว่าผสมผสาน balance ชีวิตของเราให้อยู่ในสมดุลที่ดี แล้วเราก็เดินหน้าต่อไปเหมือน Nine of Cups Nine of Pentacles นะคะ ก็จะมั่นคงค่อยเป็นค่อยไป ช้าๆ แต่มั่นคงค่ะ แล้วก็ได้เห็นอะไร ใน ระหว่างทางที่เราเดิน ไปด้วยนะคะ เราจะได้เก็บเกี่ยวหรือว่ารู้สึกว่าได้ไอเดียอะไรใหม่ๆ หรือว่าได้สร้างสรรค์หรือว่าคิดอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้รู้สึกว่าโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ สองเหรียญนะคะ เรื่องราวของความรู้สึก balance นั่นเองนะคะ บางทีบางท่านอาจจะได้พบเจอกับใครบางคนที่เขาเป็นหนุ่มใหญ่นะคะ อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ เดินเข้ามาจีบคุณอย่างโรแมนติกมากๆนะคะ อาจจะเข้ามาจีบอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว แปดไม้เท้านะคะ เหมือนกับว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดูคาสโนวา คาสโนวี แต่เป็นคนที่ พร้อมที่จะเดินตามหัวใจและความรู้สึกของตัวเอง เพราะเขาจะจีบคุณแบบโรแมนติก จีบแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ และเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใช้ความรู้สึกของเรา ใช้ความ ใช้หัวใจของเราในการ รู้สึกว่าจะทำแบบนี้ จะ ทำแบบนี้ จะทำโปรเจกต์นี้ จะ คิดไอเดียแบบนี้ ใช้รู้ความรู้สึกและใช้หัวใจเราทำงาน มันจะเป็นอะไรที่ได้มาซึ่งความรู้สึกของ ความ ภูมิใจหรือว่าความสำเร็จ เพราะว่าเราทำด้วยใจและทำด้วยความรู้สึกหัวใจที่เรารู้สึกว่ามัน มันออกมาแล้วนะคะ และผลมันออกมามันจะมันอาจจะเกินคาดฝันอย่างที่เราคิดไว้นั่นเองนะคะ บางท่านอาจจะได้รับข่าวเซอร์ไพรส์ข่าวดีนะคะ จากคนทางไกลคนแดนไกลที่เข้ามาให้โอกาสคุณได้เริ่มงานใหม่ๆ หรือว่าได้เริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็บางท่านได้รับการติดต่อจากใครบางคนอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพื่อที่จะคุยแล้วก็จะเคลียร์ในความสัมพันธ์ แล้วก็ตกลงว่าจะเอาอยัางไงนะคะ เพราะว่าเห็นพลังงานเก่าเข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นบางท่านได้ตัดสินใจว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์หรือว่าจะ move on นะคะ บางท่านได้ขยับสถานะ บางท่านได้งานที่แบบปลายปีนี้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เงินก็จะตามมานะคะ ความรักก็จะตามมาเช่นกัน ใครที่กำลังโสดอยู่นะคะ ใครที่รู้สึกว่า เอ๊ะ รอคอยใครบางคนภายในธันวามกราปีนี้นะคะ สิ้นปีนี้ที่จะได้พบเจอนะคะ ขอให้พบเจอเขาคนนั้น เร็วๆนะคะ จะได้มีความสุขในช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นี้นะคะ ทุกคน ใกล้แล้วทีเดียวนะคะ ใกล้แล้ว Very soon นะคะ เร็วๆนี้แหละ ในเร็วๆนี้แหละที่คุณจะได้เจอกับเรื่องดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ Heart to Heart Conversation นะคะ คุณกับเขาในเรื่องราวของความรัก คุณจะรู้สึกว่าสัมผัสและก็สื่อสารถึงกันได้ เพราะคุณมีหัวใจดวงเดียวกัน เพราะคุณเป็นคู่ชีวิตพรหมลิขิตของกันและกันค่ะ Children นะคะ ความรักของคุณจะเริ่มต้นเหมือนเด็กน้อย น่ารักนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติบโตพัฒนาขึ้น ยังไงก็ใช้หัวใจในความรู้สึกของเราด้วย แล้วก็ใช้เหตุและผลในการเรียนรู้คนคนนั้นในโลกแห่งความเป็นจริง เพราะคุณอธิษฐานไว้ว่าคุณจะได้พบเจอคนที่ คนที่คุณต้องการจริงๆนะคะ แล้วคุณจะได้พบเจอกับเขา เป็นคนที่คุณอธิษฐาน เป็นคนที่จิตวิญญาณของคุณเรียกร้องมา Express your love มันจะไปต่อในความรักความโรแมนติกได้ค่ะ ขอให้เชื่อไว้นะคะ มันจะเป็นความรักความโรแมนติกที่คุณและเขาสร้างขึ้นมาด้วยกัน Separation นะคะ การแยกห่างมันทำให้เราพิสูจน์อะไรบางสิ่งบางอย่างจากคนคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น มันเป็นสิ่งที่ดี ถ้าการแยกห่างมันเป็นการพิสูจน์ใจของคนทั้งสองคนด้วย ว่าคุณและเขาซื่อตรงซื่อสัตย์กันไหม เคารพแล้วก็ให้เกียรติกันหรือเปล่านะคะ มันเป็นการแยกห่างแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆซึมซับนะคะ ใครที่เพิ่งรู้จักกับใครก็ค่อยๆซึมซับ ค่อยๆสนิทสนมกับเขานะคะ ให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุด trust ค่ะ เชื่อว่าคุณจะเจอสิ่งที่ดี <coughs> Recovery นะคะ อย่างที่บอกบางท่านจะได้การกลับมาฟื้นฟูนะคะ บางสิ่งบางอย่างภายในจิตใจของตัวเอง ได้พบเจอกับคนที่ดีกว่า Success ค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จเลย สิ่งที่คุณจะพบเจอมีแต่เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าลดปัญหาความขัดแย้ง ความใจร้อน ความวู่วามลง มองความสัมพันธ์แบบเป็นผู้ใหญ่เนาะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูไพ่สำรับนี้กันค่ะ Younger Woman นะคะ บางท่านได้สาวน้อยน่ารักนะคะ เหรียญแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะมาค่ะนะคะ งานก็มา เงินก็จะต้องตามมา ความรักก็จะต้องตามมาค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูสุขภาพ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ มาใบนี้ success ค่ะนะคะ ประสบความสำเร็จออกมาสองใบเลยทีเดียวนะคะ มาอีกค่ะ ได้อะไร Ring นะคะ แหวนแห่งการแต่งงานนั่นเอง เห็นไหมคะ A marriage will take place นะคะ คุณจะได้สวมแหวนแต่งงานนะคะ บางท่านได้เจอชายหนุ่มที่ถูกสเปคต้องตาต้องใจนะคะ เขาจะมาหลงเสน่ห์คุณ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้กันแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป ใช้เวลาสองสองคนให้มีคุณค่ามากที่สุด งานแต่งงานจะเริ่มต้นกับคุณ นี่คือไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนกับคลิปวิดีโอนี้ของเราจะเกิดเรื่องดีๆอะไรกับคุณในเร็วๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันดีกว่า อ่ะ ไม่ลืมนะคะ มาดูซิ เลขห้านะคะ อาจจะวันที่ห้า วันที่ห้า หรือว่าอีกห้าเดือน เดือนห้า ราศีพฤษภ หรือว่าคุณอาจจะได้ธาตุดินนะคะ ขอให้เป็นเลขที่สวยงาม เลขที่ เลขแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ มากๆนะคะ คุณอาจจะพบใครที่เขาเป็นคนที่มั่นคงแล้วก็รักเดียวใจเดียวนะคะ พฤษภกันมังกรก็ได้ธาตุดินก็ได้อีกห้า ห้าวัน ขอให้ห้าวันเลยนะคะ ถ้าจะเร็วที่สุดก็ห้าวัน ห้านาที ห้าวินาที <laughs> มันก็เร็วเกินไปถูกไหมคะ ก็ขอให้เป็นอะไรที่ดีกับทุกๆคนละกันนะคะ เพราะว่าช่วงจังหวะชีวิต time frame ของคนเราไม่เท่ากันนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ สิ่งที่เราทำมาดำเนินมาทั้งชีวิตมันก็เหนื่อยมากละ เราจะต้องได้สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของเราอย่างแน่นอนค่ะ แต่เราจะต้องมีพลังใจที่ดีที่เราจะขับเคลื่อนไปในเป้าหมายที่เราต้องการที่เราจะต้องเจอที่เราจะต้องประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าการเงินนะคะ การปลดหนี้ปลดสินหรือว่าอะไรทุกๆอย่างที่ทุกคนต้องการนะคะ ก็ประมาณนี้ใครต้องการอยากที่เช็คพลังงานส่วนตัว แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบจองคิวเข้ามา แล้วก็ถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบเช่นเดิม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ